มีเงินเก็บบ้างนิดๆหน่อยๆแค่แบบหลักพันอย่างเงี้ย
อืม
เงินแค่นี้มันไปซื้อหุ้นปันผลเลย
โอเคหุ้นปันผลเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเรามีเงินเก็บอยู่อาจจะมากบ้างน้อยบ้างว่ากันไปจริงๆต้องบอกว่าหุ้นปันผลเนี่ยเป็นอะไรที่จริงๆแล้วข้อจำกัดในการซื้อหุ้นเนี่ยต่ำมาก คือต้องบอกว่าข้อจำกัดในการซื้อหุ้นเนี่ยมีเงื่อนไขเดียวคือขั้นต่ำ100หุ้น ขั้นต่ำ100หุ้นทีนี้ราคาหุ้นต่อหุ้นเนี่ยนะหุ้นหลายๆตัวเนี่ยก็มีราคาต่อหุ้นเนี่ยถูกมากเช่นบาทเดียว แสดงว่าเราสามารถซื้อหุ้นได้ราคาขั้นต่ำเพียงแค่100บาทเท่านั้น ดังนั้นการที่มีเงินเก็บอาจจะแบบว่าสัก 1,000 2,000 5,000 10,000เนี่ยเราสามารถซื้อหุ้นได้แน่นอน แล้วก็หุ้นปันผลเนี่ยก็จ่ายปันผลออกมาเป็นเงินบาทต่อหุ้นอยู่แล้วดังนั้นยกอย่างเช่นถ้าเราซื้อหุ้น10บาทต่อหุ้นอาจจะซื้อสัก1,000บาทก็เราก็ได้100หุ้น แล้วบริษัทนี้ปรากฏว่าเขาจ่ายปันผลเนี่ยหุ้นละ1บาทเรามี100หุ้นคูณปันผลหุ้นละ1บาทเราก็ได้ปันผลในทุกปีปีละ100บาทอย่างนี้เป็นต้น
คำนวณง่ายๆบางคนก็บอกว่าเอาไปซื้อสลากออมสินอาจจะมีโอ่กาสถูกมากกว่า
คำนวณง่ายๆเลยใช่ อา โอเคต้องบอกว่าการซื้อสลากออมสินเนี่ยต้องบอกว่าการลงทุนเนี่ยนะในสินทรัพย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกองทุน หรือว่าสลากออมสินหรือว่าฝากประจำหรือว่าการซื้อหุ้นปันผลเนี่ยต้องบอกว่ามันมีจุดประสงค์ในการลงทุนเนี่ยแต่ละสินทรัพย์เนี่ยไม่เหมือนกัน นะ การซื้อสลากออมสินเนี่ยนะมีอยู่2ข้อประเด็นนะน่าสนใจนะประเด็นข้อแรกคือเขาเนี่ยจะมีการันตีอ่ะเป็นดอกเบี้ย แต่ overall แล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีดอกเบี้ยเนี่ยเฉลี่ยนะครับ 2% ต่อปี จำตัวเลขนี้ไว้นะ 2% ต่อปีนี่คือสลากออมสินแต่ถ้าเผื่อฟลุก ซึ่งคำถามต้องถามก่อนว่าโอกาสที่จะฟลุกกับกี่เปอร์เซ็นต์ <laughs> โอกาสที่จะฟลุกเนี่ยอาจจะน้อยมากอาจจะต่ำมากที่เราจะแบบถูกรางวัลใหญ่ๆทำให้ผลตอบแทนต่อปีเนี่ยมันสูงขึ้นมากกว่า 2% ใช่ไหมครับแต่อย่าลืมตัวเลขนี้ไว้ค่าเฉลี่ยของทุกคนที่ซื้อสลากออมสินคือ 2% ต่อปี ดูหุ้นปันผลบ้างหุ้นปันผลเนี่ยหุ้นดีๆยกอย่างเช่นหุ้นโฮมโปรแล้วกันโฮมโปรเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีรายได้และกำไรเนี่ยเติบโตทุกปี ปัจจุบันล่าสุดเนี่ยปันผล 5% แล้ว เห็นไหมแค่เริ่มต้นก็ 5% แล้วและคำถามคือถ้าโฮมโปรเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นมีกำไรเพิ่มขึ้นจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นอีกนะ แสดงว่าเงินปันผลเนี่ยนอกจากที่วันนี้ปีนี้จะมีปันผล 5% แล้วยังมีโอกาสที่สามารถที่ปันผลเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีได้ด้วย ก็จะไม่เหมือนสลากออมสินแล้วคราวนี้ซึ่งสลากออมสินเนี่ยต้องแบบใช้ดวงเยอะแล้วก็โอกาสที่จะถูกจริงๆอ่ะเรียกว่า 0.000% อ่ะซึ่งอาจจะน้อยเกินไปแล้วก็พึ่งดวงมากเกินไปเคสคือการลงทุนหุ้นปันผลเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการลงทุนที่เราลดการใช้ดวง ลงไปนั่นเอง